ยาพาราเนี่ยนอกจากมันเนี่ยจะช่วยรักษาอาการบรรเทาเจ็บไข้ได้ป่วยแล้ว มันยังสามารถช่วยขจัดคราบที่ติดฝังแน่นอยู่บนแผ่นเตารีดได้ด้วย แล้วมันมีวิธีการทำยังไง มา หัวหน้าเผ่าเนี่ยจะทำให้ดู ขั้นต้นนะให้เราเนี่ยเสียบเตารีด เปิดไฟในระดับเบอร์ 3 ก็คือสูงสุดนั่นเอง ใส่ปั๊บเสียบปุ๊บปึ้งปึ้ง ปรับให้มันอยู่ในระดับเบอร์ 3 ให้เราเนี่ยใส่ยาพาราลงไป เมื่อใส่ไปแล้วปุ๊บเนี่ยยาพาราเนี่ยมันจะเริ่มละลาย เมื่อยาพาราเนี่ยมันไปโดนความร้อนกับเตารีดเนี่ยในอุณหภูมิที่อยู่ในระดับ 180 องศาถึง 220 องศาเนี่ยมันจะละลายตัว มันก็เลยทำให้สารเนี่ยซิลิคอนไดออกไซด์เนี่ยกับสารซิลิก้าละลายตัวออกมา ไปทำปฏิกิริยากับตัวที่มันเนี่ยฝังแน่นอยู่บนเตารีดนะ แล้วก็ช่วยขจัดคราบเหล่านั้นเนี่ยให้มันออก เมื่อเราถูขยี้ไปแล้วเนี่ยนะ หลังจากนั้นเนี่ยให้เราเนี่ยใช้กระดาษทิชชู่เนี่ยค่อยๆนะ ค่อยๆเนี่ยทำความสะอาดออกนะ ดู แล้วสอนเนี่ยดูนะ เนี่ยค่อยๆนี่ออกเห็นไหม เห็นไหม เห็นไหม ออกไหม ออกไหมตากล้อง ออกไหม สะอาดแล้วหรือยัง สะอาดแล้วนะ เห็นไหม ทำไมมันถึงสะอาด เอา หัวหน้าเผ่าเนี่ยจะอธิบายให้ฟังอีกรอบหนึ่ง เนื่องจากตัวยาพาราเนี่ยมันมีสารซิลิคอนไดออกไซด์กับซิลิก้าอยู่ เมื่อมันโดนความร้อนในระดับที่ 180 องศาถึง 220 องศากว่าๆ มันจะละลาย มันจะไปทำปฏิกิริยากับตัวที่มันฝังแน่นอยู่บนเตารีด ให้มันละลายออก เห็นไหม สุดท้ายมันออกไหม ออกไหม ถามเนี่ยออกไหม เออ เห็นไหม สะอาดไหม สะอาดไหมตากล้อง สะอาดไหม ยากไหม หากทุกคนเนี่ยคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ เอาก็ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นการแบ่งปันความรู้ สรุปสุดท้ายนี้มีใครมีสงสัยไหม มีไหม มีไหม ถ้าไม่มีก็เชิญแยก ไป สะอาด